ครับสวัสดีครับ เป็นงานปูหินบันไดหินกำแพงหินนะครับก็ที่บ่อตกปลา วี ไอ พี เก้าสิบเก้า นะครับก็มาอัปเดตนะครับ งานนะครับให้ได้ดูความคืบหน้านะครับก็ที่บ่อตกปลา วี ไอ พี เก้าสิบเก้า บ่อวินนะครับอมตะซิตี้นะครับ ก็อยู่ในขั้นตอนของการปูพื้นนะครับ รอบบ่อนะครับ ครับก็ขอฝากผลงานด้วยนะครับช่างนุพัทยานะครับที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า แปด ห้า หนึ่ง ห้านะครับ ออกแบบติดตั้งกำแพงหินทุกชนิดทุกรูปแบบนะครับยินดีครับปรึกษาคำแนะนำนะครับ นี่ก็เป็นขั้นตอนของการปูนะครับแล้วก็จะมายาแนวนะครับเพื่อเก็บร่องนะครับให้ดูเรียบนะครับ ครับก็ งานดีงานไวงานแข็งแรงนะครับงานสวยงามต้องนึกถึงทีมงานช่างนุพัทยานะครับ อยากได้ช่างฝีมือดีๆก็ก็นึกถึงทีมงานช่างนุพัทยานะครับก็ขั้นตอนของการยาแนวครับก็ ขั้นตอนของการยาแนวขูดแนวนะครับตกแต่งแนวนะครับเพื่อออกมาดูความสวยงามนะครับ ครับเพื่อท่านใดที่กำลังมองหานะครับช่างฝีมือดีๆนะครับอย่าลืมนึกถึงทีมงานช่างนุพัทยานะครับงานดีมีคุณภาพนะครับมาตรฐานนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปนะครับคนทำหินช่างนุพัทยานะครับ ก็จะมาอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆจนกว่างานจะเสร็จนะครับ ครับอยากได้ งานสวยงามนะครับ แข็งแรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องนึกถึงทีมงานช่างนุพัทยานะครับ ครับก็ขอฝากผลงานไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ